สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันเสาร์มีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็ธุรกิจการงานที่เป็นงานด้านการบริการ ธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ต่างๆ ถือว่ายังส่งผลในด้านดีมากๆ ได้รับการตอบรับนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาติดตาม มีคนเข้ามาให้การสนับสนุนด้วยนะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย เป็นตำแหน่งที่ดี น่าที่จะนำโชคในเรื่องของการเงิน หรือนำในเรื่องของข่าวดี ด้านการเงินมาให้ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง เป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกัน อาจจะมีข่าวดี มีเรื่องของการเดินทาง หรือมีคนมาเยือน ซึ่งทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ในตำแหน่งนี้ด้วย ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัย สำนักงานร้านค้า เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ มีอิทธิพลของไพ่การเงินไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้าน ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าเด่นนะคะ หรือว่าบ้านอาจจะให้โชค หรือร้านเนี่ยทำธุรกิจการงานก็ทำให้เกิดทรัพย์การเงินน่ะ นั้นถือว่าส่งผลดีนะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องให้ระมัดระวังนะ เรื่องของปัญหาความขัดแย้งกัน อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือปัญหาเรื่องของอารมณ์ที่แหละ ถ้าไม่ควบคุมให้ดีอ่ะจะถึงขั้นใช้กำลังกันเลยนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องงานด้วยเรื่องบ้านด้วยนะ เรื่องผลประโยชน์ความไม่ลงตัว แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของกฎหมายต่างๆ ตำแหน่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคนรักด้วยนะ ซึ่งก็ต้องระมัดระวังปัญหา ตำแหน่งของบริวาร ถือว่าจะได้บริวารที่เก่งเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ โดยเฉพาะบริวารนี่อาจจะมีความเก่งเรื่องของการขนส่ง เรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะนำในเรื่องของการทำงานต่างๆ นี่ที่ยังทำให้เกิดโอกาสที่ดีอยู่ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานเป็นตำแหน่งที่ดี บางคนนี่มีเรื่องของการเดินทางไปเรียนต่อ หรือมีเรื่องของการเดินทางไปอบรมงานไปสัมมนางาน หรืออาจจะได้รับโอกาสดีๆ บางคนก็มีเรื่องของการซื้อรถใหม่ด้วย ก็ส่งผลดีมากๆนะ บางทีลูกหลานก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยอะนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปร่วมงานบุญงานกุศล อ่า ก็เลยทำให้ตำแหน่งนี้ก็ยังดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน อ่า อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือการลงทุน แต่ให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาด้านผลประโยชน์นะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ แต่จะเป็นการช่วยเหลือที่ต้องมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยน คนที่เกิดวันเสาร์นี้เป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเลย ในความรู้สึกก็ยังเป็นไพ่ถ้วยนะ ก็คือต้องการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับบริการที่ดีที่สุด ต้องการที่จะให้ทุกคนมีความรักมีความสุขกับเรื่องของการใช้ในเรื่องของสินค้าหรือว่ากับบริการที่คนวันเสาร์ได้ทำด้วย แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะให้คนรักหรือคนในครอบครัวเนี่ยรักกันมากๆ หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือการทำธุรกิจร่วมกันด้วย ถือเป็นความรู้สึกที่ดี ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะแนะนำว่าเดือนที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่า โดยเฉพาะธุรกิจการงานอาจจะต้อง มีเรื่องของการเจาะกลุ่มที่เป็นเด็ก อาจจะเป็นเด็กวัยเรียนวัยทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับในเรื่องของลูกน้องอ่ะเข้ามาช่วยเหลืองานด้วย บางทีอาจจะต้องเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าเราจะขยายช่วงเวลาการทำงานไหมอ่ะนะคะ หรือว่าเวลาทำงานเสร็จเนี่ยอาจจะต้องมีบริวารเข้ามาช่วยเก็บกวาดหรือเปล่า หรือทำช่วงค่ำเนี่ยจะทำให้เรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังบ่งบอกว่านะให้ระมัดระวังปัญหากับเรื่องลูกหรือเรื่องของบริวารด้วย เพราะอาจจะเป็นคนที่คิดมากเรื่องนี้ หรือว่ามีความกังวลใจหรือมีความหวงแหนน่ะในเรื่องของลูกนะค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นก็อาจจะต้องไปลดตรงส่วนนี้แล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับคนกลุ่มเด็กหรือกลุ่มวัยรุ่นนะ จะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ หรือความสุขนี่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วย โดยเฉพาะลางสังหรณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มองว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานมาก่อนแล้ว งานหนักงานเหนื่อย หรือมีเรื่องของความวุ่นวายมาก่อนนะ แต่ก็ยังสามารถที่จะแก้ไขนะ หรือยังควบคุมไปได้ เดือนนี้นะ ในเรื่องของการทำงานก็ยังต้องระมัดระวัง เพราะอิทธิพลของไพ่ปัญหานี่ยังเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะธุรกิจอาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ว่าในเรื่องของการทำงานนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะดีกว่าที่ผ่านมา เพราะดูเหมือนว่าจะมีเรื่องของความราบรื่นมากขึ้น แล้วยังทำให้เห็นช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ อาจจะได้รับการตอบรับมากขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเราทำธุรกิจหรือการค้าการขายเนี่ย คนอาจจะไปสั่งช่วงค่ำอ่ะ อาจจะมีเรื่องของการเพิ่มเวลาเข้ามาในเรื่องของการค้าขายสั่งเช้าขึ้น หรือว่าสั่งช่วงค่ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาก็ได้ มันก็ทำให้เรื่องของช่องทางต่างๆ หรือโอกาสในเรื่องของงานหรือธุรกิจยังเข้ามาอยู่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสเกิดขึ้น หรือมีช่องทางเข้ามา แต่ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการลงทุน โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะ มันจะมีเรื่องของปัญหาหรือว่าโอกาสที่เกิดขึ้นต้องตรวจสอบรายละเอียดให้มากๆหน่อยในช่วงปลายเดือนนะ เพราะก็ยังมีในเรื่องของสิ่งต่างๆนะ ซึ่งยังต้องระมัดระวังอยู่ คือบางคนเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการทำงานเข้ามา แต่ด้วยตัวเราเองเนี่ยช่วงเดือนนี้เราเป็นไพ่ถ้วย เราไม่ค่อยอยากทำ เราไม่กล้า เรากลัวว่างานมันจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ถ้าคนไหนที่มีความรู้สึกว่าเราอยากจะลงทุนในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ย มีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามา อันนี้ต้องระมัดระวังนะ จะไปเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนในช่วงปลายเดือนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า ถ้าเข้ามาเสนอในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุน อันนี้ยังต้องตรวจสอบหรือคุยกันให้ชัดเจน เพราะดวงชะตานี่ยังมีโอกาสที่จะถูกหลอกนะ หรือมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้ในช่วงสิ้นเดือนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าก่อนหน้านี้ก็ค่าใช้จ่ายมากนะ อาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือมีความขัดแย้งด้านการเงินนะคะ ด้านผลประโยชน์ ค่อนข้างหนักเหมือนกัน แต่เดือนนี้การเงินเด่นนะคะ ถือว่ารายได้การเงินนี่มีสิบเหรียญ สิบเหรียญเข้ามาอยู่ตำแหน่งของบ้านหรือร้าน ก็ถือว่าดวงจะมีโชค แล้วธุรกิจการงานก็ยังเกิดกำไร หรือยังมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วย แต่ดวงการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการค้ำประกันนะ ควรที่จะหลีกเลี่ยง แล้วก็นะคะ ปัญหาการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง คนรัก แล้วก็ปัญหาการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร รวมถึงเรื่องเพื่อนเนี่ย อาจจะเข้ามาทำให้เราเกิดค่าใช้จ่าย ดังนั้นการเงินเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้การเงินโดดเด่นแน่นอนแหละ แต่ก็ยังเห็นช่องทางที่มีโอกาสที่จะรั่วไหลอ่ะ หรือยังมีคนเข้ามาทำให้เรามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ ถ้ารับฟังแล้วเราก็ไปควบคุม แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดถือว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆ จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะพบรักทางไกล หรือพบรักกับคนต่างถิ่น หรืออาจจะพบรักกับคนต่างชาติเลย บางคนพบรักทางสื่อออนไลน์ มีโอกาสที่จะพบรักที่ดี มีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ แต่ให้ตรวจสอบดูด้วยนะ ว่าคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก เขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่ก็มีปัญหาชีวิตคู่กันมาก่อน ทะเลาะกันบ้านแตกเลย แต่เดือนนี้ความรักความสัมพันธ์นี่จะกลับมาปรับกันได้ จะมีเรื่องของความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะคู่ครองค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าอารมณ์ จะเป็นคนที่เจ้าชู้ หรืออาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็มองว่ายังเป็นคู่แท้ หรือว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่า ก็ยังรักกันอยู่นะ ยังปรับกันได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเดือนนี้ให้ระมัดระวัง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุจากการทำงาน แล้วก็บริเวณทรวงอกหรือเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหาร ระบบทางเดินอาหาร ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี กระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็นะคะ การทำงานของไต ไม่ค่อยดีนะ เรื่องของโรคหัวใจ แล้วก็มีอาการตกใจค่อนข้างที่จะเป็นมากในช่วงนี้ การทำงานของระบบสมอง ปลายประสาท แล้วก็ระบบทางเดินหายใจ เป็นโรคคิดมาก เป็นร้อนในในช่องปากด้วย อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือกปวดฟันอ่ะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่า ถือว่าเดือนนี้มีเคราะห์นะ ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ที่ความไม่ประมาทด้วยนะคะ และก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะที่ต้องดูแลและใส่ใจ สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคู่ครองคนรัก รวมถึงเพื่อนนะคะ หรือว่าลูกหลานเนี่ยก็ต้องไปเตือนกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่างานดีมากๆงานจะเติบโตงานจะก้าวหน้าผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การอุปถัมภ์หรือเข้ามาช่วยเหลือทำให้ประสบความสำเร็จ บางคนทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนทำงานข้าราชการก็มีโอกาสที่จะเติบโตหรือมีข่าวดีบางคนทำงานคนต่างถิ่นต่างชาติก็จะได้รับโครงการใหญ่ๆรวมถึงการเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีแน่นอน บางคนทำธุรกิจเป็นของตัวเองการค้าการขายก็จะมีคนต่างถิ่นต่างชาติน่ะหรือว่าได้รับในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเข้ามานะช่วยเหลืออุปถัมภ์สินค้าหรือบริการด้วยนี่ถือว่าดีค่ะ การเงินนี่ไพ่ยิปซีบอกสดใสเลยนะจะมีข่าวดีด้านการเงินจะมีโชคนะคะ บางคนนี่เสี่ยงโชคก็ได้นะก็ถือว่าจะมีโชคการเงินคือตำแหน่งการเงินไปอยู่ในตำแหน่งของบ้านหรือร้านน่ะก็ลองไปเสี่ยงดู ส่วนในเรื่องของความรักไพ่ยิปซีสรุปว่าคนโสดพบรักต่างวัยนะ รวมถึงคนเก่าๆนี่จะกลับเข้ามาค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่จะปรับกันได้นะจะกลับมาคืนดีกันแน่นอน สุขภาพร่างกายนี่ต้องมองว่าไพ่ยิปซีสรุปว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่แต่ส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหานี่ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของมวลกระดูกต่างๆอาการอักเสบ เรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้อเยื่อเนื้องอกอ่ะที่มีการขยายตัวน่ะภายในฉะนั้นอาจจะต้องมีเรื่องของการไปตรวจภายในหรือตรวจสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี่เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะคะปัญหาในเรื่องของการทำงานค่อนข้างหนักนะ เดือนนี้นะคะจะค่อนข้างติดขัดมากๆเลยเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของความไม่ลงรอยกันหรือปัญหาการทะเลาะวิวาทจะเกิดขึ้นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจะเข้ามานะคะการทำงานก็ไม่โดดเด่นเลย ส่วนในเรื่องของการเงินก็ไม่ค่อยดีนะอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปหรือปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์หรือมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงหรือปัญหาด้านกฎหมายคดีความความรักก็ไม่โดดเด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่นี้ความสัมพันธ์จะมีปัญหากันค่อนข้างหนักอาจจะเลิกกันหรือแยกทางกันไปเลย หรืออาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ใช้ความรุนแรงด้วยแต่ถ้าเกิดคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะหรือว่าตกแต่งภายในหรือตกแต่งสวนนะอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี่ถือว่าดวงดีการทำงานจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวในทิศทางต่างๆโดยเฉพาะมีโอกาสที่จะเดินทางก็จะเป็นเรื่องของการไปอบรมงานนะไปสัมมนางานหรือว่าเรื่องของการเดินทางไปเรียนต่อ หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกล หรือว่ามีผู้ใหญ่มาเยือนในช่วงเดือนนี้ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าการเงินก็อาจจะมีเรื่องของโอกาสที่จะซื้อรถด้วยนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของยานพาหนะเกิดขึ้นนะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดไม่โดดเด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ในรถนะ ถ้าคนไหนมีรถมียานพาหนะแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากๆเลย ฉะนั้นต้องทำรถให้สะอาด และถ้ามีเรื่องของการซื้อรถใหม่ต้องไปให้พระเจิมรถด้วยเพื่อเป็นมงคลนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี ดวงชะตาการทำงานยังส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการบริการ อาหารการกินเครื่องดื่ม แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้าน คอนโด หอพักอ่ะ หรือที่ หรืออสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นธุรกิจครอบครัวก็ได้นะ ถือว่าส่งผลดี ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการทำงานช่วงเช้า หรือว่าช่วงค่ำมากยิ่งขึ้น ถือว่ายังดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาอยู่นะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการหาช่องทางเพิ่มรายได้ด้วย คนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัว จะเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักนะ เป็นความรักที่ดี เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางบ้าง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักเป็นคู่แท้กัน แต่ต้องปรับเวลาทำให้เกิดช่วงเวลาตรงกันบ้างนะคะ ก็มีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ในช่วงอายุของตัวเอง บางคนก็ไม่ค่อยอยากจะเคลื่อนไหว หรือไม่อยากจะทำอะไร แต่ถือว่าดวงชะตาไม่ได้แย่อะไรนะคะ และบางคนที่อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี ดวงชะตาดี อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้น หรือว่ามีเรื่องของการเดินทาง โดยเฉพาะคนไหนที่มีความคิดอยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ไพ่การเดินทางปรากฏขึ้นนะคะ ก็จะเดินทางทั้งในและต่างประเทศ หรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามา หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็ทำให้ประสบความสำเร็จ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักทางไกล หรือพบรักกับคนต่างชาติ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปี ดวงชะตาโดดเด่นมากๆ การทำงานจะประสบความสำเร็จมีความราบรื่น โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ หรือว่าคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือคุณสุภาพบุรุษเนี่ยดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ การเงินนะคะ ดีมากๆจะมีโชคการเงิน หรือธุรกิจที่ลงทุนไปเกิดกำไรนะคะ แล้วก็อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าเข้ามาด้วยนะ ส่วนในเรื่องความรักคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะ เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของธุรกิจ อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำมาหากินรุ่งอ่ะ คนที่เกิดนะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจ ในเรื่องของการทำงานบ้าง การทำงานไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ บางคนก็อาจจะทำงานเช้ามืดนะ หรือทำงานช่วงค่ำ ทำให้เหนื่อยกับเรื่องของงาน อันนี้อย่าไปเครียดมาก ถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องปรับตัวหรือต้องเรียนรู้งาน บางคนก็อยู่ในช่วงฝึกอบรมงานด้วยนะ ฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ให้เยอะๆหน่อย บางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ด้วย แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่อาจจะต้องมีเรื่องของการสอบนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการพัฒนานะ หรือว่าในเรื่องของการ ถูกตรวจสอบอะในเรื่องของมาตรฐานบางอย่าง ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงาน กังวลเรื่องลูก ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายต้องควบคุมนะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วย เรื่องลูกด้วยนะ เรื่องบริวารด้วย ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ใช่ความรักที่ลงตัว แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาถูกหลอกนะคะ หรือว่ายังไม่จริงใจอ่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน จะมีความไม่เข้าใจกัน คู่ครองคนรักอาจจะเจ้าชู้นะ หรืออาจจะนอกใจได้ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี ถือว่าดวงการทำงานยังส่งผลดีอยู่ แต่ยังต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หรือปัญหาเรื่องของบริวาร หรือปัญหากับเพื่อนด้วย ธุรกิจการงานยังมีความเสี่ยงอยู่ ฉะนั้นยังต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไข ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการหมุนจ่ายเงินค่อนข้างมาก ยังต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดไม่โดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน โดยเฉพาะคู่ไหนที่ลงทุนร่วมกัน หรือมีเรื่องของการเล่นหุ้นซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ใส่กันบ้าง นี่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ปัญหาเรื่องลูกนี่แหละ ค่าเลี้ยงดู ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี ดวงชะตาถือว่ายังส่งผลในด้านดีมากๆ มีความราบรื่นในเรื่องของการทำงาน หรือได้รับการช่วยเหลือการร่วมหุ้นลงทุนที่เกิดประโยชน์นะ การเงินก็โดดเด่นด้วย ถือว่าถ้าร่วมหุ้นลงทุนกับคู่ครองคนรัก กับคนในครอบครัวได้ไหมได้นะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยนะคะ ก็เกิดกำไรนะ แล้วก็มีโชค หรือคู่ครองคนรัก หรือคนในครอบครัวอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงิน ความรักก็โดดเด่นนะสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความรักที่ดีเลย คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยเป็นคนที่ขี้เบื่อนะ เป็นคนที่ทำอะไรได้ไม่ค่อยนาน ฉะนั้นอาจจะต้องแบบใจเย็นๆ แล้วก็เรียนรู้ศึกษาพัฒนาไปก่อนนะ โดยเฉพาะงานที่เราไม่เคยเรียนรู้มาเลยอ่ะ อย่าเพิ่งกระโจนลงไปทำ ต้องศึกษาก่อน คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี เดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้น แล้วก็เรื่องของการเดินทางเด่นมากๆ ทั้งเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ หรือการเดินทางในประเทศเนี่ยรวมถึงอาจจะมีข่าวทางไกล มีคนมาเยือน การงานการเงินความรักดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก ปี ดวงเด่นมากๆ การทำงานก็ดี การเงินนี่โดดเด่นที่สุดเลย จะมีทรัพย์ มีการเงิน มีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้ดีๆ ความรักก็ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ เจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปี เดือนนี้จะมีความกังวลใจ เรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้อง หรือมีปัญหาเรื่องของลูก หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักด้วย คือบางคนมีรักต่างวัยอ่ะ ก็ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างมีความกังวลในหลายๆเรื่องนะคะ เรื่องการเงินก็ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็การทำงานก็ติดขัดด้วยนะ การงานการเงินเรื่องของความรัก เรื่องลูก เรื่องบริวารนะ ก็ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ฉันอย่าไปเครียด คิดว่าปัญหาจะไม่มาก คิดมากไม่มีประโยชน์นะ คิดไปก่อนนะ ก็ไม่เกิดในเรื่องของประโยชน์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นให้ปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่า ปรับให้เข้ากับสถานการณ์เบื้องหน้า จะทำให้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้น คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปี ดวงชะตาอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุน แต่การลงทุนนะจะยังมีความเสี่ยงสูงอยู่ ฉะนั้นยังต้องรอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ รวมถึงปัญหากับบริวารนี่อาจจะเข้ามาด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังเป็นเดือนที่จะหมุนเงินมาก โดยเฉพาะการเงินที่เกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่านะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ การซื้อขายแลกเปลี่ยนหุ้น อ่า ยังต้องระมัดระวังนะคะ ก็อาจจะเหมือนก็ได้อยู่แหละ แต่ได้น้อยอ่ะ หรือว่าอาจจะต้องเล่นสั้นๆนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี้ต้องระมัดระวังต้องปรับกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสาม นะคะ จนถึง ห้าสิบหก ปีเนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานยังส่งผลดี การเงินก็ดีด้วย เกิดสภาพคล่องความรักก็ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี เป็นเดือนที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วก็คนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน ต้องรอบคอบนะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังมีปัญหาหรือคนที่เข้ามานะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่ทำให้เราเกิดประโยชน์เนี่ย ฉะนั้นการเริ่มต้นอะไรก็ตามนี้ควรที่จะตรวจสอบให้ดีด้วย จะถูกกดดันในหลายๆเรื่องนะ การเงินก็ค่าใช้จ่ายมากนะ เข้าขวาออกซ้ายเลย รวมถึงนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วย เรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ให้หลีกเลี่ยง เรื่องของความรักต้องปรับ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวัง เดือนนี้ถือว่าจะมีปัญหาสุขภาพ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญ ไปสะเดาะเคราะห์ จะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด จนถึง หกสิบสาม ปี เดือนนี้นะอาจจะมีปัญหาหรือความว้าวุ่นใจ หรือมีในเรื่องของปัญหาติดขัดเข้ามา แต่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ การทำงานยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อยู่ ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง แต่ดวงชะตาเนี่ยจะมีคุณสุภาพสตรีนะ เข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ การเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย หรือไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน แต่ปัญหาด้านการเงินเนี่ยจะยังสามารถแก้ไขไปได้ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะมีปัญหาความขัดแย้งกัน แต่ยังปรับกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวัง ก็คือความดันหัวใจ แล้วก็การไหลเวียนของเลือด หรือก็อาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆอ่ะ หรือการบาดเจ็บ หรือการผ่าตัดเกิดขึ้นบ้างนะคะ บางคนก็มีเรื่องของการทำศัลยกรรม ก็ถือว่าอาจจะใช่นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปี เดือนนี้นะคะ ปัญหาต่างๆจะสิ้นสุดลงไปเลย ความทุกข์ความกังวลใจจะหมดไป จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในหลายๆเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องงาน การเงิน เรื่องของความรักนะ จะมีเรื่องของการเริ่มต้นที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ รวมถึงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะ ก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี ดวงชะตาถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคนที่เข้ามาประสานงานด้วยจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด การงานการเงินดีนะคะ แต่ในเรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่สาม คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปี อาจจะมีความหงุดหงิดใจหรือมีปัญหากวนใจบ้าง แต่จะยังเกิดโอกาสโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้ามาเคลียร์ปัญหาใจให้ แล้วก็ทำให้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพนะ ช่องท้องกระเพาะอาหาร หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับถ่าย อันนี้ก็ไปดูแลให้ดี คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปี ต้องระมัดระวังปัญหาด้านการเงินนะ จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆนะ ก็จะเป็นเรื่องของบ้าน หรือเรื่องของการทำงานเนี่ย หรือบางคนซ่อมบ้านซ่อมร้านก็ได้ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการ ซื้อขายบ้านก็ได้นะ ก็ไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะ ฉะนั้นในเรื่องของการซื้อหรือการขายอะไรในช่วงเดือนนี้ควรที่จะงดไปก่อน แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วย หรือบางคนนะอาจจะมีบ้านหรือมีที่มีทางให้เช่านะคะ ก็อาจจะถูกยกเลิกสัญญาก็ได้นะ ทำให้เรื่องของตำแหน่งนี้ขาดรายได้ไปอ่ะ มันก็จะมีเรื่องของการเงินนะคะ ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนะคะ เป็นเดือนที่ยังส่งผลดีนะ ในเรื่องของการเงินอยู่ ถึงแม้ว่าจะหมุนเงินนะ แต่เป็นการหมุนเงินที่เกิดประโยชน์ หรือจะมีเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงินหรือเข้ามาแก้ไขปัญหาให้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ มองว่าเดือนนี้นะ เป็นเดือนที่ยังส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ยังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ ทำให้เรื่องของนะ การใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะ ยังมีเรื่องของความสุขหรือความลงตัวมากๆเลย สิ่งไหนที่ต้องไประมัดระวังก็ไประมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนน่ะ อย่างที่เตือนไปแล้วล่ะนะคะ การลงทุนหรือการร่วมหุ้นอะไรก็ตรวจสอบนิดนึงนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ